Hi everyone สวัสดีนักเรียนชั้นป .2 ค่ะ วันนี้มาทำแบบฝึกหัดอาทิตย์สุดท้ายกันดีกว่าของเดือนสิงหานะคะลำดับที่ 16 แล้วก็ 20 ค่ะ โอเค เราเริ่มกันเลยเปิดที่ลำดับที่ 16 หน้าที่ 24 ข้อที่ 1 กันเลย อ่ะวันนี้จะเป็นในบทที่ 3 นะคะ unit ที่ 3 เรื่องของอวัยวะต่างๆ อ่ะเด็กๆ เปิดหนังสือก่อนนะลูก มาเรียนอวัยวะกันดีกว่า เราก็เคยเรียนมาบ้างแล้วนะคะ ในตอนที่เราอยู่ป.1 ใช่ไหมวันนี้เดี๋ยวมาเรียนเรื่องอวัยวะกันดีกว่า เปิดที่บทที่ 3 นะคะอ่ะ all about me นะ ทั้งหมดในร่างกายของฉัน ทั้งหมดของฉันเลยนะคะ มีอะไรบ้าง คำนี้ body คำนี้แปลว่าร่างกายนะคะ finger เขาชี้ไปที่ fingers เติม s ด้วยนิ้วมือนะคะ นิ้วมือ feet นะคะ feet คำนี้เขาชี้ออกสองข้างเลยคำว่า feet นี่คือเท้าทั้งสองข้าง แต่ถ้าเป็น foot F double O T คำว่า foot คือเท้าข้างเดียว arms arms เติม s คือแขนทั้งสองข้าง hands เติม s คือมือทั้งสองข้าง toes นิ้ว นิ้ว นิ้วนะคะ นิ้วเท้าเนี่ย นิ้วโป้ง นิ้วเท้าเนี่ยนะคะ toes เนี่ย ทั้งสองข้างเติม s ถ้า toe เนี่ยคือนิ้วโป้ง นิ้วเดียวนะคะอ่ะ legs นะคะ คือขาทั้งสองข้าง ถ้า leg ไม่เติม s คือขาข้างเดียว อ่ะ ทีนี้มาดูคำด้านล่างบ้าง มีคำว่า hands มือ ถ้าเติม s คือทั้งสองข้างนะเด็กๆ ถ้าตัดออก นี่คือมีข้างเดียว fingers arms คือแขนนะคะ toes นิ้วเท้า feet คือเท้าทั้งสองข้าง แต่ถ้ามีข้างเดียว ไม่ใช่ว่า feet เติม s นะ มีสองข้างไม่ใช่นะคะ feet คือเท้าทั้งสองข้าง ถ้า foot คือเท้าข้างเดียวที่ครูเฮียนพูดไป legs คือขา body คือทั้งร่างกาย วันนี้ประมาณนี้มาดูที่แบบฝึกหัดดีกว่า อ่ะ หน้าที่ 24 ข้อที่ 1 เขาให้ทำอะไร Look at the picture, write the words เด็กๆดูนะคะ เขามีหมายเลข1ถึง7 1ถึง7เหมือนกัน 1 คืออะไรที่เขาวงเด็กๆก็เอามาเติมเขียนภาษาอังกฤษนะ 2 คืออะไรที่เขาชี้ไปก็เอามาเขียนจนถึงเลข 7 นะคะ จากที่เรียนเมื่อกี้นี่เลยนะ ต่อไปนะคะ หน้าที่ 17อ๋อไม่ใช่สิ หน้าที่ 26 นะคะ หน้าที่ 26 ข้อที่ 3 หน้านี้มีคำว่าอะไรเขาให้ทำอะไร Follow each line and write the words นะคะ ให้เราเอาคำที่อยู่ในกรอบนี้ลงไปเติมนะคะ ใน ในเส้นที่เขาชี้ขึ้นมาเนี่ยเขามีคำว่าอะไรบ้าง arm แขน hand มือ สังเกตเขาไม่ได้เติม s แล้วนะคะ fingers นิ้วมือ toes นิ้วเท้า leg ขา foot เท้าข้างเดียว body ร่างกาย มาดูเขายกตัวอย่างให้แล้ว fingers เขาชี้นิ้วมือนะคะ เขาเติมให้แล้ว ทีนี้ 2 คืออะไร เด็กก็ดูตามเส้น อ่ะเขาวงมาตรงไหน 3 อันไหนเขาชี้ไปไหนนะคะ ก็เอาคำข้างบนมาเติมแค่นี้เองนะ จากที่ Kruthian บอก ต่อไป หน้าที่ 29 ข้อที่ 8 หน้านี้ draw your friend then label your picture อ่ะช่วงนี้สถานการณ์โควิดอยู่บ้านคนเดียวไม่ต้อง draw your friend friend คือเพื่อนไม่ต้องวาดเพื่อนกันให้วาดตัวเองนะคะ เด็กๆวาดตัวเองขึ้นมาเลยเป็นร่างกายมีหูตาจมูกปากแขนขา แล้วทีนี้อ่ะอย่างคำแรกเขาชี้ head ไปให้เราแล้วว่าในภาพเราต้องมี head ศีรษะต่อไปให้เรากำหนดเอง เด็กๆก็เอาชี้ไปได้เลย เอาไม้บรรทัดขีดไปเลยว่าฉันอยากขีดหูนะคำนี้คือหู ฉันอยากขีดตาคำนี้คือตา ฉันอยากขีดแขนคำนี้คือแขน ให้ตรงนะคะให้มีกี่คำที่ต้องทำมี 1 2 3 4 5 6 7 นะคะ ชี้ไป 7 อย่างในร่างกายของเราอะไรก็ได้ที่เด็กๆอยากบอกนะคะ แล้วก็วาดรูประบายสีให้เรียบร้อย ต่อไปเปิดไปที่หน้า 32 หน้านี้เป็นคำศัพท์ใหม่ เขาบอก write the words นะคะ ให้เขียน ทีนี้มาเรียนกันดีกว่า มีคำศัพท์ว่าอะไรบ้าง look คำนี้คือดูนะ อันนี้จำได้ไหมตอนป.1 Kruthian ให้ท่อง look ดู clap clap นี่คือปรบนะคะ อ่ะ ปรบเนี่ย touch นี่คือสัมผัสหรือว่าแตะ listen ฟัง stand ยืนนะคะ อันนี้คือ clap clap เห็นไหมปรบมืออ่ะ clap clap คือปรบ clap your hand นะปรบมือ อันนี้คือ look ใช่ไหม look look ก็คือดูนะคะ คือคำไหน look คำนี้ก็เอามาเติม คำนี้คือเขาทำอะไรอยู่ stand ใช่ไหม stand เด็กๆก็เอาคำนี้ลงมาเติม คำนี้คือเขากำลังฟังอยู่ listen เด็กๆก็เอาคำนี้ลงมาเติมได้เลย คำนี้เขาทำอะไรอยู่คะ เขาแตะเท้าใช่ไหมเขา touch อยู่ใช่ไหมคะ เด็กๆก็เอาคำนี้ลงมาเติม touch นะคะ เอาอีกรอบ look ดู clap ปรบ touch สัมผัสหรือจับ listen ฟัง stand ยืนนะคะ อ่ะโอเค ต่อไปสุดท้าย หน้าที่ 33 ข้อที่ 14 หน้านี้แหละ เขาบอกให้เอาคำเหล่านี้ลงไปเติมในประโยคอ่ะอาจจะยากนิดนึง แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยว Kruthian จะพาทำ write the words นะคะ เขียนคำศัพท์ให้ถูกต้อง มีคำว่า head ศีรษะ eyes ตา mouth ปาก hands มือ feet เท้า ears หู Nose จมูก เอาไปเติมลงในประโยคให้สมบูรณ์ เขายกตัวอย่างมาให้แล้ว Close your eye ดูภาพประกอบนะ Close your eyes หลับตา Clap your hands เด็กๆก็เอา hands ลงมาเติม ปรบมือ เพราะเขาปรบมืออยู่ ต่อไป touch your อ่ะ hand ไปแล้วนะคะ Touch your nose เขาจับจมูกอยู่ ต่อไป Open your เขาทำอะไรอยู่ เปิดตาอยู่ใช่ไหมคะ Open your อ่ะใช่ไหม Open your eye หรือว่า open your mouth เขาเปิดปากอยู่นะคะ เพราะว่า eye เอาไปแล้ว Open your mouth นะคะอ่ะอ้าปาก ต่อไป Nod your เขา nod อะไรอยู่ เขาผงกศีรษะอยู่ Nod your head นะคะอ่ะต่อไป touch your อะไรคะ Touch your feet ใช่ไหม เขาจับเท้าอยู่ เด็กๆก็ touch your feet สุดท้าย touch your เขาจับอะไร เขาจับอะไร จับหูก็ touch your ears แค่นี้เอง อ่ะ มีคำว่าอะไรบ้างทวนอีกครั้ง Close your eye หลับตา Clap your hands ปรบมือ Touch your nose จับจมูก Open your mouth อ้าปาก Nod your head ผงกศีรษะ Touch your feet แตะเท้า Touch your ears แตะหู อ่ะ แค่นี้เอง อ่ะ เด็กๆไปทบทวนด้วยนะคะ โอเค ไว้เจอกันใหม่ See you again next time.